ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนนะครับ ก็ขอต้อนรับเข้าสู่เฮียฮวด Channel นะครับ ก็ถึงเวลาที่ทุกคนรอคอยสักทีนะครับ กับการประกาศผู้โชคดีกับกิจกรรมไอกิจกรรม หนึ่งหมื่น Subscribe ของเรานั่นเองนะครับ ก็เกือบลืม <laughs> เกือบลืมกิจกรรมตัวเองซะงั้น โอเคก็ถึงวันศุกร์ที่ สอง กันยายนสักทีนะครับ ก็มาดูกันนะครับว่าใครจะได้รับ ไอ ดี FIFA Online สาม นี้ไปนะครับ ทิ้งลิงก์ไว้แล้วก็กระโดดคอมเมนต์เลยครับ มา ตอนแรกผมก็ไม่คิดว่าจะมีคนร่วมสนุกเยอะขนาดนี้นะครับ ตอนแรกก็คิดว่าไม่ถึงพันคนหรอกนะครับ เพราะว่าก็ไม่ได้ดังอะไรขนาดนั้นนะครับ <laughs> ก็ขอขอบคุณทุกคนจริงๆนะครับ ที่มาร่วมสนุกกันนะครับ ก็ถ้าไม่มีทุกคนก็ไม่มีผมในวันนี้นะครับ เย็ดเคมาซึ้งครับ เอาละต้องบอกก่อนนะถ้าสุ่มใครนะครับ แล้วใครไปเม้นเกินหนึ่งคอมเมนต์นี้ผมไม่ให้นะครับ ถือว่าผิดกฎนะครับ เพราะว่ากฎผมก็มีบอกไว้แล้วนะครับ ว่าคอมเมนต์ได้คนละหนึ่งคอมเมนต์เท่านั้นนะครับ โอเคมีผู้ร่วมสนุกอยู่สองร้อยสามสิบเอ็ดท่านนะครับ มา random ที่ pick winner นี่ก็คือจะได้ผู้ชนะมาเลยนะครับหนึ่งคนเท่านั้นนะครับ เพราะว่ามีหนึ่ง ไอ ดี นั่นเองเอ๊ะหรือยังนับสาม สอง หนึ่งแล้วไปนะครับ ไอ ดี หกร้อย เอ็ม ไปเป็นของคนคนนั้นเลยนะครับ สาม สอง หนึ่ง นี่คือของคนนี้เอง นี่ครับ ทราบ ก็แสดงความยินดีด้วยครับ อื้อหือ อยากได้สมใจนะครับ โอ้ส่วนคนอื่นที่ไม่ได้นะครับ ก็อย่าเสีย อย่าเพิ่งเสียใจไปนะครับ ก็กิจกรรมหน้ามีอยู่แน่นอนนะครับ ก็กดไลค์ กด Subscribe เพื่อติดตามกันแล้วกันนะครับ เพราะว่ามีอีกแน่นอน โอเค ก็ขอบคุณทุกคนที่มาร่วมสนุกกันด้วยนะครับ โอเค น้องคนนี้ก็อย่าลืมนะครับ มาในข้อความ YouTube ก็ได้นะครับ หรือในข้อความแฟนเพจ Facebook ก็ได้นะครับ ก็มีอยู่ใต้คลิปนี้เลยนะครับ โอเค คลิปนี้ลาไปเพียงเท่านี้ เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับ บ๊ายบาย